ไอ้เสมครับ
ว่ายังไง
รถยังผ่อนบ่หมด สามารถเทิร์นรถนำเจ้าได้บ่ครับอ้าย
รถยังผ่อนไม่หมด
ครับ
แต่อยากจะซื้อคันใหม่
แมนครับอ้าย
นะอยากจะปลดภาระคันเก่าผ่อนทางเดียว
ครับ อ่า
นะมันก็ต้องถามก่อนว่าเจ้ารถที่ผ่อนอยู่ผ่อนได้จากเดือนจากปีแล้วแล้วก็ดาวมาจากบาทบ่แมนว่าหากก็ออกมาบางได้สองสามงวดได้ยังไม่ได้จ่ายค่างวดเลย
ครับ
นั่นก็เป็นไปว่าได้ เออนอกจากเจ้าจะดาวมาจากสองสามแสนนะเขาจะได้โยนวะ
อ่าแมนแมนแมน
นะสำหรับลูกค้าที่ว่ารถยังผ่อนบ่เบิดนะแล้วอยากจะได้เทิร์นคันใหม่ ผ่อนมาได้สองปีถึงสามปี ฟรีในกรณีฟรีดาวออกมาค่อยจะสามารถเปลี่ยนได้ ต้องเช็คยอดปิดมาก่อนว่ามันจากบาท สมมติว่าจะเอาไททันมาเทิร์นคันเนี่ยเห็นบ่
ครับ
นะรถปีสิบเจ็ดสิบแปด นะเขาซื้อกันอยู่สามแสน นะยอดปิดเจ้าสี่แสน
ครับ
มันก็บ่สามารถเทิร์นได้แต่คันว่าปิดอยู่สามแสนกว่าสามแสนสามสามแสนสี่เอาไปเอายอดไปเทิร์นใส่คันใหม่อันนี้ก็พอซอยได้
อ่า ครับ
นะบ่แม่นว่าหากเอาออกมางวดสองงวด อันนี้เทิร์นบ่ได้ นะโอเคป่ะ
โอเคครับไอ้
อ่ะวันนี้นะพามาดูรถเข้าใหม่นะเป็น Honda Civic นะ เอฟ ซี สีขาวนะชุดแต่งรอบคัน นะนี่เลย ใครมีรถเก่า รถกระบะ รถเจ็ดที่นั่ง อยากจะเทิร์นรถใหม่ มาเทิร์น Civic กับไอเสียมได้เลย ถ้าเห็น Civic แล้วอดใจไม่ไหว มีรถเก่าอยู่ เอามาเทิร์นกับไอเสียมได้เลย โอเคป่ะ
โอเคครับ
นะไปเช็คยอดปิดมาไว้ยอดปิดจากบาท ไอเสียมผมมีรุ่นนั่นรุ่นนี้เทิร์นได้บอยอดปิดเท่านั้นเท่านี้ทักมาหาไอ้ นะถามได้เลย นะ อยากหู้ยังถามเขามา ไอเสียมบ่มีเก็บค่าท่วงถาม <laughs> ว่าเป็นธนาคารเออโอเคป่ะ
โอเคครับ
อ่ามาถามจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นทักเข้ามานะนี่นะ Honda Civic เอฟ ซี ชุดแต่งรอบคัน นะมาพร้อมกับท่อคู่สีขาว สเกิร์ตรอบคัน สไปเลอร์หลังหูฉลาม รถสวยมาก นะ หนึ่งจุดแปด รถปี สองพันยี่สิบ เลย
โอ้โห
รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะ
ครับ
แล้วออกรถแค่ฟรีดาวน์ผ่อนหนึ่งหมื่น ใครมีรถผ่อน สาม ปี สี่ ปี หรือว่ารถมีเล่มจะมาเทิร์นซีวิคคันนี้ รับเทิร์นครับ รับเทิร์นมาเลย เออ ใครมีรถเก่าจะมาเทิร์นซีวิค เอฟ ซี กับไอเสียมทักมา ปุ่ม push start อะดูไม่หน่อยไหมไม่แล่นหลายไปเลย
ดูหน่อยดูหน่อย เจ็ดหมื่น
โอ้ไม่เจ็ดหมื่นเอง ปุ่ม push start ด้วย
น้อยมาก
นะกล้องถอยมีไหม โอ้กล้องถอยมีผุนเห็นฮอดคน
คนยาง
<laughs> เออ เห็นฮอดรองเท้า
บ่แม่นวิญญาณเนาะ
ออกรถจบที่ศูนย์บาทได้เลยผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น นิดๆคุณก็เป็นเจ้าของ Honda Civic เอฟ ซี สีขาวคันนี้ได้เลย
อืม
คุณก็เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย นะสวยๆเครื่องเดิมๆกริบกริบ ฝาโปร่งเดิมน็อตไม่ขยับ นะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนต่างจังหวัดซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ ไอเสมทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน นะมาเลยทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้เป็นกำลังใจให้ไอเสมและก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน
แจ๋ว